ใน EP ที่ 12 นี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการควบคุมความเร็วมอเตอร์แบบคงที่ด้วยการตั้งโหมด PU Mode ของตัวนี้ วันนี้นะครับผมจะใช้อินเวอร์เตอร์ของ Mitsubishi เป็นรุ่น FR720S ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปควบคุมอินเวอร์เตอร์กันนะครับ เรามารู้จักหลักการทำงานคร่าวๆของอินเวอร์เตอร์กันก่อน ในปัจจุบันนะครับเราจะได้ยินกันบ่อยเลยนะครับอินเวอร์เตอร์ยกตัวอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนเรานะครับเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ซะส่วนใหญ่แล้ว หลักการทำงานของแอร์อินเวอร์เตอร์อย่างนี้ครับในอดีตนะครับเราจะเป็นลักษณะของแอร์แบบธรรมดาที่ไม่ได้ใช้ระบบอินเวอร์เตอร์ปกตินะครับแอร์เราเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์นะครับ สำหรับวัดอุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมินะครับในห้องร้อนนะครับหรือว่าไม่ถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้เนี่ยแอร์จะทำงานมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ที่ทำหน้าที่หมุนเวียนน้ำยาทำความเย็นเนี่ยจะต่อทำงาน แต่เมื่อถึงอุณหภูมินะครับที่เราตั้งไว้นะครับเซ็นเซอร์จะวัดได้นะครับมอเตอร์คอมเพรสเซอร์จะตัดการทำงานของตัวมอเตอร์หมุนเวียนน้ำยาทำความเย็นทันทีทำให้เกิดระบบตัดต่อ on off ของระบบมอเตอร์หมุนเวียนน้ำยานะครับอยู่ตลอดทำให้เราสิ้นเปลืองพลังงาน เลยทำให้มีการกำเนิดของ Air Inverter หลักการทำงานของ Air Inverter เป็นแบบนี้ครับ ขณะที่ Air ทำงานนะครับ อุณหภูมิเย็นลงถึงที่กำหนดแล้วนะครับ Air Inverter จะไม่ได้ตัดการทำงาน มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ยังทำงานอยู่ แต่ทำงานด้วยความเร็วต่ำ พูดง่ายๆคือชะลอความเร็วทำให้ไม่เกิดการตัดต่อหรือว่า on off ตลอดเวลาทำให้ไม่สิ้นเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุ เนื่องจากถ้าเป็นตระกูลมอเตอร์นะครับ ถ้ามีการตัดต่อ on off อยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะทำให้มีการกินกระแสขณะที่มอเตอร์สตาร์ททำให้เราสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุครับ หรือจะเป็นลักษณะของการทำงานนะครับในภาคอุตสาหกรรม ผมยกตัวอย่างมาเช่นนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของพัดลมที่ทำหน้าที่ cooling ชิ้นงานอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ ชิ้นงานนะครับที่เราต้องการที่จะทำให้เป่าชิ้นงาน ตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของตัวใบพัดลมที่ทำหน้าที่เป่าชิ้นงาน ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์นะครับที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนพัดลมนะครับ อันนี้นะครับเป็นแหล่งจ่ายพลังงานคือจ่ายไฟฟ้าให้กับ มอเตอร์นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ขณะที่มอเตอร์เนี่ยทำงานนะครับจะทำงานเต็มประสิทธิภาพ พอทำงานเต็มประสิทธิภาพเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราต้องการนะครับที่จะไม่ให้ลมตัวนี้ครับไปเป่าชิ้นงาน แรงจนเกินไปเราต้องมีอะไรครับ มีตัวนี้ครับเป็นลักษณะของตัวปิดเปิดนะครับหรี่ลมหน่วงลมแล้วกันนะครับ ให้ลมออกน้อยแต่มอเตอร์ยังทำงานเต็มประสิทธิภาพ ถ้าเป็นลักษณะงานแบบนี้นะครับ เราจะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ เพราะเราไม่ได้ต้องการลมนะครับที่ออกมาเต็ม ลักษณะงานแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาอินเวอร์เตอร์มาทำการควบคุมการทำงานของตัวมอเตอร์ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับก็ยังเป็นชิ้นงานอยู่ที่เราต้องการเป่านะฮะ แล้วก็ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่เซ็นเซอร์สำหรับวัดอุณหภูมิเข้าไป ผมจะนำเซ็นเซอร์ตรงนี้ครับ ต่อกลับมานะครับ มาให้กับตัวอินเวอร์เตอร์ ถ้าในกรณีว่าอุณหภูมิของชิ้นงานนะครับ ที่เราต้องการเป่ามีอุณหภูมิสูง อินเวอร์เตอร์จะสั่งให้มอเตอร์ทำงานเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดอุณหภูมิต่ำคือเย็นลงเนี่ย มอเตอร์ก็จะทำงานช้าลงตามอุณหภูมิได้เลยครับ การทำงานของอินเวอร์เตอร์นะครับ เราจะ สร้างความเร็วมอเตอร์นะครับ หรือว่าปรับความเร็วมอเตอร์เนี่ยด้วยการปรับความถี่ของไฟฟ้าบ้านเรานะครับ เป็นไฟฟ้า 230 โวลต์ 50 เฮิรตซ์เราจะปรับที่เฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟ AC นะครับ เราไม่สามารถที่จะปรับความถี่ได้เลย เลยจำเป็นจะต้องมีวงจรนะครับ กระบวนการในการแปลง จะมีวงจรในส่วนของเป็นวงจร converter แล้วก็มีวงจรอินเวอร์เตอร์และมีในส่วนของวงจรควบคุมครับ วงจร converter นะครับ จะทำหน้าที่แปลงไฟ AC ให้เป็น DC อันฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของ Input converter นะครับ แปลง AC ให้เป็น DC ส่วนวงจรอินเวอร์เตอร์นะครับ จะทำหน้าที่แปลง DC ที่ได้จากวงจร converter นะครับ ให้เป็น AC อีกทีหนึ่ง และมีวงจรตัวนี้ครับ วงจรควบคุมก็จะควบคุมการทำงานของวงจร converter และวงจรอินเวอร์เตอร์หลังจากนั้นนะครับ พอเราแปลงเป็น AC เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ output ออกมา เอาไปควบคุมความเร็วมอเตอร์ DC ที่เป็น AC เนี่ยเราจะสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงความถี่ของเขาได้ลำดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับ เป็น อินเวอร์เตอร์ของ Mitsubishi โมเดล FR-E 720S 0.4K เราต้องไปดูที่ manual นะครับว่าตัวนี้นะครับ match กับมอเตอร์ขนาดเท่าไหร่ จาก manual นะครับให้เราใช้เป็นตัวนี้ครับ เป็นตัวมอเตอร์นะครับขนาด 0.4 กิโลวัตต์ ถ้าดูจาก manual แล้วพอดีว่าผมได้มอเตอร์ตัวนี้มา เป็นมอเตอร์ของ Mitsubishi เช่นเดียวกันนะครับ เป็น1/2 HP นะครับ แล้วก็เป็น 0.4 กิโลวัตต์ ตอนที่เราซื้ออินเวอร์เตอร์มานะครับ ในตอนแรกนะครับ อินเวอร์เตอร์จะอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ถูก cover ไปเรียบร้อยนะครับลำดับแรกนะครับ ให้เราเปิดฝาหน้าของอินเวอร์เตอร์ออก หลังจากนั้นนะครับ โยกนะครับ ขยับโยกดึงตัวนี้ออกนะครับ ฝาครอบด้านนี้ออก ตรงนี้จะระบุอะไรมั่งนะครับ ดูจาก manual ก็จะเป็นในส่วนของ ทับ L1 กับ S ทับ L2 อันนี้เป็นไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะจะมีสัญลักษณ์ที่ให้เราต่อกาวเข้าไป ลำดับแรกนะครับ ผมจะต่อไฟเลี้ยงเลยนะครับ จากตัว manual ที่ให้มานะครับทับ L1 จะต่อลายเข้าไป ต่อมานะครับคือ S ทับ L2 นะครับ ผมต่อ neutral เข้าไป ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวกาวนะครับ ผมจะต่อในส่วนของตัวนี้นะครับ เข้ากับกาวแท่นของตัวอินเวอร์เตอร์ อันนี้คือไฟเลี้ยงนะครับ ถ้าปกติแล้วนะครับ ไฟ AC นะครับ single phase เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ line neutral เป็นสีน้ำเงินนะครับสีฟ้านะครับกาวก็จะเป็นสีเขียวแถบเหลือง แต่พอดีผมได้เอาสายในส่วนของสายของมอเตอร์มาใช้งานนะครับ ก็เลยเป็นสีนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะต่อในส่วนของตัวออกมานะครับ จะมีในส่วนของ U V W นะครับ ในส่วนนี้ต่อมาก่อนนะครับ ผมต่อ U ไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ V U V W นะครับ ปลายสายนะครับ ผมก็มี wire mark อยู่นะครับ ว่าเป็น UVW นะฮะหลังจากที่ผมต่อในส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผม cover ไว้ก่อน เพราะตรงนี้เป็นลักษณะของวงจร power นะครับก็เป็นไฟ AC ด้วย หลังจากนั้นนะครับเราจะต่อเข้ามอเตอร์กันนะครับ มาดูที่ nameplate มอเตอร์นะครับ ของเราใช้เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 230 โวลต์ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ที่ฝาครอบพอผมเปิดมาแล้วนะครับ ให้ต่อแบบลักษณะของอะไรครับ ถ้าเป็น 230 โวลต์นะครับ แต่เพจของมอเตอร์ยังระบุ 220 อยู่นะครับ ให้ต่อแบบลักษณะของสามเหลี่ยมนะครับ ให้เป็นตัวเดลต้านะครับ ให้เป็นเดลต้านะฮะ ลักษณะวงจรเดลต้า U1 V2 นะครับ V1 W2 W1 U2 ตามตัวนี้เลยผมต่อที่ U1 จริงๆแล้วนะครับ เราจะไปต่อกันที่ตรงนี้นะครับ พอดีว่าผมนะครับเพื่อความง่ายในการที่เราจะ wiring นะครับ ให้มองเห็นชัดนะครับ ผมเลยดึงตัวนี้ครับ มาลงนะครับ ตั้งแต่พอร์ต U1 นะครับ ตรงนี้นะฮะบริเวณนี้นะครับ ดึงมาลงไว้ที่ terminal ตรงนี้ ส่วน V2 W2 อะไรต่างๆ ก็เอามาวางไว้ที่ terminal หมดเลยนะครับ ทั้งหมด 6 เส้นเลย ผมจะต่อ U1 นะครับ ไปหา V2 ก่อนเลยนะครับ V2 อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะไปเอาสายไฟมานะครับ มาต่อในส่วนของ V1 ไป W2 อันนี้นะครับผมก็เอา W1 นะครับ จาก nameplate นะครับ เป็นการต่อลักษณะของเดลต้านะครับ วงจรเดลต้าเสร็จแล้วนะครับ ผมก็นำสายนี้นะครับ U มาเลยนะครับ เอาสาย U มาเลยนะฮะ จากอินเวอร์เตอร์ มาเบิ้ลเข้าตรงนี้นะครับ มาเข้ากับ U1 เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมเอา V มานะครับ เอาสาย V มาเข้าตรงนี้ครับ terminal ที่ตรงข้ามกับ V1 หลังจากนั้นนะครับ ผมเอา W นะครับ เข้านี่นะครับ W1 ปกติแล้วนะครับมอเตอร์เนี่ยเวลาเราซื้อมานะครับ เขาจะมีตัวนี้มานะครับ มีตัวเป็นบาร์นะครับ เป็น busbar เล็กๆนะครับ ให้เราต่อเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ เชื่อมต่อในตัวนี้เลยนะครับ สังเกตนะครับมอเตอร์จะระบุ V2 ไว้ที่มุมนี้นะครับ W2 ตรงนี้นะครับ เขาจะบอกเรานะครับว่าพอร์ตไหน ให้เรา wiring ในนี้เลยก็ได้นะครับ แต่เพื่อความชัดเจนนะครับ ผมเลยนำตัวนี้ครับต่อออกมาที่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเรา wiring ยังไง หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝามอเตอร์ตรงนี้ไว้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราปิด cover ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทดลองโหมดการทดลองนะครับ โหมดการใช้งานของตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ย ตัวนี้นะครับเราจะมีอยู่ด้วยกัน 4 โหมดนะครับ ก็คือโหมดที่ 1 PU โหมด การทำงานแบบ manual นะครับ ก็คือการควบคุมจากแผงควบคุมโดยตรงเลย โหมดทำงานโหมดที่ 2 นะครับ ก็คือ EXT โหมด ซึ่งเป็นโหมดที่ทำงานโดยสัญญาณจากภายนอก โดยการ wiring ตรงนี้ครับ ในส่วนของจุด terminal และการทำงานแบบที่ 3 นะครับ ก็คือการทำงานแบบ EXT โหมดบวก PU โหมดร่วมกันได้นะครับ ในส่วนของโหมด EXT โหมดก็คือรับสัญญาณจากภายนอกเนี่ยรวมถึงอะไรครับ ตัวที่มีการรับสัญญาณจากตัวเซ็นเซอร์ด้วย เซ็นเซอร์จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ วัดความชื้นต่างๆ แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับ เป็น net mode นะครับ โดยการรับสัญญาณ RS 485 ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวนี้กันก่อนนะครับ การตั้ง PU Mode พอตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจ่ายไฟเข้าปกตินะครับ จ่ายไฟนะฮะ เราก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ มีการผ่านตัว circuit breaker ด้วย แต่พอดีว่าตัว circuit breaker นะครับ ผมเดินไว้อยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ แล้วผมก็ต่อมาผ่านตัวเต้ารับอีกทีหนึ่ง ผมจะลองเสียบตรงนี้ดูก่อนนะครับหลังจากที่เราจ่ายไฟเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูการเซตพารามิเตอร์กันนะครับ ถ้าเราซื้อตัวนี้ครับอินเวอร์เตอร์มาใหม่นะครับ เราก็จะไม่มีการยังก็จะเซตตาม manual อยู่นะครับ แต่จะไม่มีการคืนค่า default หรือค่าโรงงาน แต่ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ถูกใช้มาหลายรอบแล้วนะครับ ผมจะคืนค่าให้กับ โรงงานก่อนนะครับ โดยการกดที่โหมด พอกดโหมด1ทีนะครับ จะขึ้นคำว่า P P คืออะไร P คือพารามิเตอร์นะครับ อยู่ที่พารามิเตอร์ที่ 1 อยู่ หมุนไปที่พารามิเตอร์ที่ 79 พารามิเตอร์ที่ 79 เนี่ยจะเป็นตัวอะไรครับ ตัวสำหรับกด เลือกโหมดนะครับ มี 1 2 3 นะครับ 4 อะไรต่างๆนะครับ ถ้า 1 จะเป็นในส่วนของPU mode นะครับ 2 ก็จะเป็น EXT mode นะครับ ถ้า 3 ก็จะเป็น PU บวก EXT mode ผมจะใช้โหมดที่ 1 เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ EXT mode เนี่ย อินเวอร์เตอร์ของ Mitsubishi นะครับ จะไม่สามารถปรับโหมดอื่นได้ ให้กด 1 เพื่อมาอยู่ที่ PU mode ก่อน หลังจากนั้นผมกดเซตยืนยันไปนะครับ ไป P79 ผมย้อนมานะครับ ย้อนกลับมาหมุนย้อนกลับมา ให้มาเจอตัวนี้นะครับ จาก manual บอกว่าให้เจอ AL LC นะครับ All Clear นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมกดเซต1ที manual บอกว่าให้ปรับเป็น 1 ปรับเป็น 1 ก่อนนะครับ และกดเซตอีก 1 ที เพื่อยืนยันนะครับ ให้ All Clear กระพริบก่อน อย่างนี้ก่อนนะครับ และกดเซตอีก 1 ทีเพื่อยืนยัน เราออกไปนะครับ ลองกดโหมดดูอีก 1 ที โหมดนะครับ กดเข้าโหมดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุนไปให้เจอ P79 เห็นไหมครับ พอเจอ P79 ปุ๊บกดเซต เมื่อกี้ P79 เป็น 1 อยู่นะครับ แต่พอผมออกเคลียร์ไปปุ๊บ P79 จะเป็น 0 เลย แต่ก็เป็น PU Mode ด้วยเช่นกัน อันนี้คือการปรับคืนค่าโรงงานครับ เดี๋ยวจาก manual นะครับ เดี๋ยวผมออกจากโหมดนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือยังอยู่ในส่วนของ P79 นะครับ ผมจะเข้าไปที่โหมด P79 กดเซตนะครับ ยืนยันนะครับ ให้เป็นโหมดนี้ก่อนนะครับ โหมด 1 จะใช้โหมด 0 ก็ได้นะครับ ผมกดเป็นโหมด 1 PU Mode นะครับ หรือจะ 0 ก็ได้ ทีนี้นะครับผมจะไปตั้งค่าตัวอื่นนะครับ โหมดอื่น จาก manual บอกว่าอะไรครับ
มาดูพารามิเตอร์ที่ 3 นะครับ เป็น Base Frequency
ผมไปที่ P3 กดเซตถ้าเป็นค่า default จะอยู่ที่ 60 เฮิรตซ์นะครับ มอเตอร์เราระบุนะครับ ก็ 50 เฮิรตซ์ไม่เกิน 60 เฮิรตซ์อยู่แล้วนะครับ กดเซต1ทีนะครับ ไป P4 P4 บอกว่าอะไรครับP4 manual บอกว่ากำหนดค่าความเร็ว High Speed Speed มอเตอร์เราจาก nameplate นะครับ สูงสุดได้ 50 เฮิรตซ์ผมกดเซตนะครับ ปรับมาให้เป็น 50 เฮิรตซ์หลังจากนั้นกดเซตครับ มีกดเซตกระพริบอยู่นะครับ กดเซตอีกหนึ่งทีนะครับมาที่ P5 นะครับ P5 manual บอกว่ากำหนดความเร็ว Medium Speed speed กลางนะครับ Default อยู่ 30 speed กลางของเรานะครับ ผมเอาสัก 25 เพราะว่าสูงสุด 50 25 นะครับ กดเซตยืนยันนะครับ เซตอีกหนึ่งทีนะครับ ทีนี้มาเจอตัวนี้ครับ เจอพารามิเตอร์ที่ 6 พารามิเตอร์ที่ 6 กำหนดอะไรครับ low speed ความเร็วต่ำสุดนะครับ เท่าไหร่ที่ 10 นะครับ ที่ 10 เฮิรตซ์ก็พอ หลังจากนั้นนะครับ จะมีพารามิเตอร์ตัวนี้อีกนะครับ พารามิเตอร์ที่ 9 นะครับ ที่บอกว่า rate current นะครับของอินเวอร์เตอร์ก็คือ rate การกินกระแสของอินเวอร์เตอร์ nameplate ระบุเท่าไหร่ครับ 2 ถ้าเป็นของเรานะครับ nameplate ระบุอยู่ที่ 2 แอมป์ผมไปที่พารามิเตอร์ที่กดนะครับ ให้เจอ P และหมุนไปพารามิเตอร์ที่ 9 พอ 9 ปุ๊บกดเซต1ที จาก manual นะครับ บอกว่าเป็น rate current นะฮะ ซึ่งเราไปดูที่ nameplate นะฮะ rate current คือขณะที่ 230 โวลต์เนี่ยนะฮะ เรากินกระแสอยู่ที่ 2.0 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ตรงกับค่ากระแสที่ nameplate ของมอเตอร์เลยก็คือ 2.0 หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดเซตนะครับ เพื่อยืนยันนะครับเป็น 2.0 แอมป์ตามนี้เลย แล้วก็กดเซตอีกหนึ่งทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมลองกดโหมดตรงนี้นะครับ ขึ้น e ขีดขีดอย่างเงี้ยครับ กดโหมดอีกหนึ่งทีเพื่อออกนะครับ ตอนนี้นะครับ หน้า panel ของเราโชว์ 0.00 เดี๋ยวผมจะทดลอง jog mode นะครับ jog mode มอเตอร์ให้เรามากดที่ตรงนี้นะครับ ตรง PU mode ให้ขึ้นคำว่า JUG หลังจากนั้นนะครับ กด run มอเตอร์เลย ผมจะกด run นะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวมอเตอร์จะหมุนที่ความเร็ว 5 เฮิรตซ์ผมกด run ค้างนะครับ Jog มอเตอร์นะครับ มอเตอร์หมุนอยู่ที่ 5 เฮิรตซ์นะครับ ที่หน้า panel ก็โชว์ 5.00 ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวผมจะทดลองปรับความเร็วมอเตอร์ ให้มอเตอร์มีความเร็วตามที่ผมต้องการนะครับ แต่เป็นความเร็วคงที่จากตัวนี้เลยลำดับนะครับ ให้กดตรงนี้ออกนะครับ จาก jog ออกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หมุนตรงนี้นะครับ ผมจะต้องการสักเท่าไหร่ 25 เฮิรตซ์นะครับ จะกระพริบนะครับ เราต้องกดเซตให้ทันนะฮะ จุดศูนย์นะครับ ถ้ากระพริบ 3 ครั้งกดเซตไม่ทันนะครับ ก็จะ reset ไป ทีนี้ผมกดเซตไปแล้วลองดูนะครับ ความเร็วมอเตอร์นะครับ ขึ้น 25 เฮิรตซ์ นะครับ มอเตอร์หมุนด้วยความเร็วครึ่งหนึ่ง อย่างนี้ผมไม่ต้องการให้ความเร็วมอเตอร์เนี่ยเต็ม speed 50 เฮิรตซ์ผมอยากจะได้สักประมาณ 40 เฮิรตซ์นะครับ เพราะว่าความเร็วของมอเตอร์ผมต้องการแค่นี้ ไม่ต้องการ 50 เฮิรตซ์เอาสัก 30 เฮิรตซ์ ผมกดเซตเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอกดเซตปุ๊บนะฮะความเร็วมอเตอร์ก็จะเปลี่ยนไปเลยตามที่เราปรับได้เลยครับ สรุปนะครับการใช้งาน PU Mode ของตัวอินเวอร์เตอร์คือการต้องการความเร็วที่คงที่ แต่เราสามารถปรับค่าเฮิร์ตได้ ถ้าเราต้องการความเร็วครึ่งหนึ่งก็ต้องปรับที่ 25 เฮิร์ตซ์โดยการใช้ที่ตัว Panel Mode ได้เลย โดยการที่เราไม่ต้องไปใช้ตัวหรี่ลม ความเร็วเต็ม speed 50 เฮิร์ตซ์สิ้นเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัว EXT หรือว่า External Mode นะครับ พบกับผมนะครับ มิตรโม้แต่ไม่มั่ว ทางเพจ Facebook และช่อง YouTube ของ THAIPLCCenter นะครับ พบกันทุกวันศุกร์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ